เพียงแค่กูคิดต่างมึงเลยมองกูไม่ดีถึงตัวกูเป็นชายแต่ใจก็มิได้ชอบสตรีต้องการความเข้าใจแต่หาไม่เจอสักทีไม่มีใครใยดีแม้แต่สตรีที่เรียกว่าแม่สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ FB The Series กับเรื่องเพื่อนเฮียนโรงเรียนหลอนตอนที่ 13 คืนสีน้ำเงินหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้าเรามาเปิดเรื่องกันที่ตัวหลักอย่างตั้งเด็กน้อยผู้ผอมเพรียวร่างเล็กวันนี้เป็นอีกวันที่เขาโดนกลั่นแกล้งมาจากโรงเรียนถึงแม้ร่างกายจะบอบช้ำและมีบาดแผลปานใดแต่เขาก็ต้องรีบลุกขึ้นเช็ดหน้าเช็ดตาเปลี่ยนเสื้อผ้าเนื่องจากวันนี้ตั้งมีนัดหมายกับใครบางคนที่ติดต่อผ่านโลกโซเชียลหลังจากที่คุยกันมานานนี่จะเป็นการพบเจอครั้งแรกซึ่งบุคคลที่ว่าได้นัดตั้งมาที่สระน้ำร้างที่ไร้ซึ่งผู้คนตั้งไปถึงก่อนเวลานัดหมายเลยนั่งรออย่างใจเย็นบรรยากาศรอบนอกมันช่างวังเวงตะไคร่น้ำที่สระก็ดูน่าหวาดกลัวและแล้วก็มีเสียงฝีเท้าเดินมาตั้งรู้ทันทีว่านั่นคือภูมิชายที่เขานัดหมายเอาไว้การเจอกันครั้งแรกทำให้ทั้งสองแปลกตาตัวจริงตั้งดูดีกว่าในรูปนะหลังจากที่ถามสารทุกข์สุขดิบภูมิก็เปิดประเด็นว่ารู้ป่ะที่นี่มีผีนะไม่ได้มั่วนะเว้ยจำได้ป่ะที่มีข่าวลงว่ามีเด็กตายที่สระน้ำบ่อยๆตั้งเองก็น่ากลัวและทำไมภูมิถึงนัดเรามาที่นี่ล่ะภูมิก็บอกว่าจะให้ไปที่ไหนที่บ้านก็ไม่ได้จะเปิดโรงแรมก็ไม่มีตังค์และภูมิก็พาตั้งไปที่ห้องน้ำตั้งและภูมินัดหมายกันเพื่อมายิ้มและทั้งสองก็ได้เสพสุขกันโดยไม่สนเรื่องผีที่เขาลือกันเมื่อทุกอย่างเสร็จสรรพอย่างเรียบร้อยทั้งคู่ต่างแฮปปี้หลังจากขยี้จนหนำใจก็มาพบปะพูดคุยกันต่อที่ริมสระตั้งเปิดประเด็นถามพี่ภูมิว่าที่บ้านรู้ไหมว่าภูมิเป็นภูมิก็บอกก็น่าจะรู้ละมั้งแต่เขาคงไม่คิดอะไรมากหรอกเพราะเราไม่ได้แบมือขอตังค์พ่อแม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอาศัยทำงานที่อู่เลี้ยงดูตัวเองทำให้ครอบครัวไม่ได้ยุ่งอะไรกับเรามากแล้วตั้งล่ะพ่อแม่รู้หรือเปล่าตั้งก็ทำหน้าเคร่งเครียดบอกว่าแม่รู้ตอนที่ขึ้นไปจัดของในห้องแม่เจอรูปโป๊หนังโป๊ถูกวางเอาไว้ทำให้แม่รู้ว่าเราชอบสไตล์นี้และภูมิก็ถามต่อว่าแผลบนหน้าที่บ้านทำหรอตั้งก็ตอบตามตรงว่าโดนเพื่อนต่อยที่โรงเรียนถ้าเป็นที่บ้านคงไม่ทำที่หน้าภูมิรู้ป่ะว่าเราเกลียดอะไรมากที่สุดเราเกลียดเวลาคนร้องไห้คนร้องจะเป็นจะตายเหมือนว่าเขาไม่ผิดกูต่างหากที่ผิดตั้งพูดอะไรไม่เข้าใจแต่ใบหน้าเขามีความเศร้าอย่างชัดเจนภูมิเลยบอกว่าเล่นน้ำกันไหมถึงแม้ตั้งจะไม่อยากเล่นแต่ภูมิก็แขนแค่ย่อให้เขาเล่นเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดูมึงดูนี่นะพอมีอะไรเครียดเราชอบทำอะไรแบบนี้แหละหายใจออกไปให้หมดและทิ้งตัวลงไปในน้ำเวลาที่ได้มองผ่านน้ำขึ้นไปบนฟ้าเหมือนโลกทั้งใบเป็นของเราไม่ต้องกังวลเรื่องใดๆลองทำดูสิตั้งก็หวาดกลัวไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าเลยขอให้ภูมิมันทำพร้อมกันซึ่งทั้งสองก็ได้ดำดิ่งลงแม่น้ำลืมตามองโลกถึงแม้น้ำมันจะขุ่นมัวแต่มันก็ทำให้ตั้งได้เห็นโลกที่กว้างใหญ่ โลกที่มีแค่ตนกับภูมิโดยที่ไม่คิดคำนึงถึงใครและสนใจใครทั้งนั้นตัดภาพมาในวันต่อมาตั้งกำลังนอนอยู่ณแหล่งกบดานและเขาก็ได้ยินเสียงว่าคู่อริกำลังเข้ามาใกล้ตั้งก็รีบวิ่งหนีตามเส้นทางที่เขาชำนาญแต่แล้วก็โดนพวกมันจับได้พวกมันมาทวงหนี้ตั้งก็บอกว่าไม่มีจ่ายเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ได้ไหมเพื่อนๆก็ไม่รับฟังมึงหนีนี่มากี่วันแล้วไหนขอดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างและพวกมันก็ยึดมือถือของตั้งไปนำซ้ำยังทิ้งรอยแผลให้กับร่างกายตั้มมากมายเป็นอีกครั้งที่ตั้มกลับบ้านมาโดยสภาพร่างกายที่สะบักสะบอมเมื่อถึงที่บ้านแทนที่แม่จะปลอบใจหรือดูแลเขาในฐานะลูกแม่กลับซ้ำเติมว่าไปโดนเขากระทืบมาอีกแล้วใช่ไหมวันหลังถ้าติดหนี้เขาก็เอาไปจ่ายซะมานั่งกันหน่อยแม่มีเรื่องจะคุยรูปในโน้ตบุ๊กเป็นใครอะตั้งแม่ดูรูปทั้งหมดแล้วนะพี่เราเปิดให้แม่ดูถึงแม้ตั้งจะอธิบายว่าพี่ภูมินั้นเป็นแค่เพื่อนแม่เองก็ไม่เชื่อซึ่งแม่ก็ได้เอ่ยปากขอให้ตั้งนั้นเปลี่ยนได้ไหมทำเพื่อแม่สักครั้งหรือว่าแม่เลี้ยงตั้งมาไม่ดีลูกก็รู้ว่าพ่อเขาไม่ชอบนะแม่ได้พูดจาขอร้องอ้อนวอนให้ตั้งนั้นเปลี่ยนตัวเองกลับมาเป็นผู้ชายดังเดิมด้วยสีหน้าที่เศร้าซึมและน้ำตาที่กำลังจะไหลนองซึ่งนั่นก็ทำให้ตั้นหวั่นไหวและไม่อยากให้แม่ต้องเจ็บช้ำน้ำใจอีกต่อไปแต่เขาก็รู้ดีว่าตัวเขานั้นไม่อาจเปลี่ยนแปลงจิตใจตัวเองได้ได้แต่หลับนอนบนเตียงคู่ใจด้วยความเปลี่ยวเหงาและเดียวดายในขณะที่จิตใจล่องลอยก็ได้มีเสียงดังมาจากหน้าต่างนั่นก็เพราะว่ามีคนโยนหินขึ้นมาคนที่โยนนั่นก็คือพี่ภูมิภูมิได้ปีนป่ายขึ้นมาจากข้างบ้านเพื่อมาหาตั้งที่อยู่บนดาดฟ้าเพื่อมาสนทนาพูดคุยกันภูมิก็สงสัยว่าทำไมห้องตั้งอยู่บนดาดฟ้าล่ะตั้งก็บอกว่าพ่อเขาต้องการห้องของเขาที่เคยอยู่เขาเลยต้องร่อนเร่ย้ายมาอยู่บนนี้ถึงแม้มันจะมีความเป็นส่วนตัวสูงแต่มันก็แลกมาด้วยความเปลี่ยวเหงาที่ครอบครัวไม่สามารถมอบให้เขาได้และตั้งก็ได้เปิดประเด็นในการสนทนาว่าภูมิรู้ป่ะว่าพ่อเราไม่เคยเชื่อเราเลยสักครั้งก่อนหน้านี้พระพุทธรูปในบ้านหายพี่ก็บอกพ่อว่าเราเป็นคนขโมยแล้วเงินพ่อที่หายไป 20,000 แม่งของหายที่ไรก็โทษว่าเป็นความผิดเราผมก็ไต่ถามว่าแกไม่ได้เอาไปใช่ไหมตั้งก็บอกว่าเงิน 20,000 พี่เขาเป็นคนขโมยแต่โบยความผิดมาที่เขาส่วนพระพุทธรูปตั้งเป็นคนขโมยไปจริงๆนั่นก็เพราะว่ามีสาเหตุนั่นก็คือมีความจำเป็นจะใช้ตังค์สาเหตุที่2ไหนๆพ่อก็เกลียดเราแล้วก็ขโมยพระที่พ่อชอบมากที่สุดไปขายเพื่อล้างแค้นพ่อไปเลยภูมิถึงกระตกใจและอุทานออกมาว่ามึงแม่งเหี้ยเนาะกูขอนอนตักมึงหน่อยดิและภูมิก็เล่าเรื่องราวของตนว่ามึงเคยได้ยินปะวะว่าเวลาที่เราเป็นเกย์และพ่อแม่ไม่ยอมรับคนอื่นก็มักจะพูดว่าให้อดทนเอาไว้ทำงานหาเงินหาเงินเยอะๆมาให้พ่อแม่พ่อแม่จะได้ไม่รังเกียจเราแล้วทำไมวะถ้ากูไม่ทำงานหาเงินแสดงว่ากูจะไม่มีความดีอยู่ในตัวเลยเหรอวะเพียงเพราะกูเป็นเกย์เนี่ยนะการพูดคุยของทั้งสองถึงแม้จะเป็นประโยคที่เรียบง่ายแต่ก็ทำให้ทั้งคู่เข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นหลังจากที่ภูมิจากไป ตั้งก็มานอนเอนกายในห้องนอนจนกระทั่งในค่ำคืนนั้นมีคนมาเคาะประตูนั่นคือพี่ชายของเขาเองพี่ชายของเขาโมโหมากเคาะตั้งนานทำไมเพิ่งเปิดตั้งก็บอกว่าหลับแล้วที่แม่เรียกทำไมไม่ลงตั้งก็ตอบอีกครั้งว่ากูหลับจะเอาอะไรนักหนาอ่ะลงไปด้านล่างได้แล้วแม่ให้มาตามแกเมื่อเจอกับแม่แม่ได้ถามตั้งว่าปืนพ่อในห้องมันหายไปตั้งเอาไปไว้ที่ไหนตั้งก็ปฏิเสธว่าปืนพ่อให้ไปถามพ่อสิมาถามผมทำไมพี่ชายก็มาคำชับว่าอย่ากวนตีนเดี๋ยวก็โดนพ่อกระทืบหรอกแม่กำลังจะสอบปากคำตั้งพี่ก็บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวผมจัดการเองแม่ปืนอยู่ไหนมึงบอกมาสิมึงขโมยไปอีกแล้วใช่ไหมตั้งก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่พี่ก็ใช้กำลังทุบตีในการเคี่ยวเข็ญให้ตั้งตอบจนตั้งเริ่มมีน้ำตาคลอและเปิดซีนดราม่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้มันเป็นความผิดของตั้งหมดเลยใช่ไหมแม่เงิน 20,000 ที่หายไปคราวก่อนแม่ก็รู้ว่าตั้งไม่ได้เอาไปตั้งตีบทแตกจนแม่เชื่อใจแต่แท้จริงแล้วตั้งนี้แหละเป็นคนที่ขโมยปืนมาเพื่อเอามาขายและได้นัดแนะกับพี่ภูมิให้หาคนขายให้หน่อยซึ่งทุกอย่างก็ผ่านการวางแผนและวิเคราะห์มาอย่างดิบดีเพื่อไม่ให้โดนจับได้ค่ำคืนนี้ตั้งเลยมาขอนอนกับพี่ภูมิในวันต่อมาตั้งที่ไม่รู้ว่าจะไปไหนเขาเลยมาพักผ่อนหย่อนกายที่ริมสระร้างเพื่อรอให้เวลาผ่านพ้นในขณะนั้นเองเขารู้สึกรำคาญตากับคราบตะไคร้ริมสระที่มันดึงดูดสายตาให้เขาจินตนาการไปเรื่อยด้วยความรำคาญที่ว่าตั้งเลยโดดลงไปเพื่อกำจัดสิ่งสกปรกเหล่านั้นแต่แล้วในขณะที่ลงมือทำมือของเขากลับบาดโดนบางสิ่งทำให้เกิดความเจ็บปวดแต่เขาก็ยังไม่ละลดความพยายามทำมันต่อไปแต่ทว่าจู่ๆกลับมีบางอย่างดึงให้ตั้งดำดิ่งลงไปในน้ำที่ขุ่นมัวโชคดีที่ภูมิมาเห็นเข้าและสามารถช่วยชีวิตตั้งได้ทันเมื่อทั้งสองปลอดภัยก็มาหาคำตอบว่าอะไรกันที่เกิดขึ้นจนภูมินึกขึ้นได้ว่าที่นี่มีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องผีบังตาเนื่องจากหลายครั้งหลายครามีเด็กที่มาเล่นน้ำและจมน้ำตายที่นี่ตอนเก็บศพเราก็มาดูนะศพมันอืดและเน่าเหม็นมากเหมือนตายมาแล้วหลายอาทิตย์คนเขาว่าเป็นฝีมือผีที่บังตาทำให้คนหาศพไม่เจอถึงจะรู้ว่าเป็นไปไม่ได้แต่มันก็น่ากลัวอยู่ดีตั้งหวาดกลัวมากจนภูมิต้องหาวิธีแก้เนื่องจากที่นี่ก็เป็นแหล่งกบดานชั้นดีเมื่อก่อนมีคนพบศพเด็กในห้องน้ำงั้นเราไปดูที่ห้องน้ำกันไหมไปดูให้เห็นกับตาไม่เช่นนั้นแกก็จะกลัวเรื่องผีบังตาไปตลอดชีวิตถึงแม้ตั้งจะไม่อยากไปยังไงภูมิก็คะยั้นคะยอให้ไปอยู่ดีลองไปดูให้แน่ใจจะได้ไม่หลอนไปเองเรื่องผีบังตากับข่าวลือที่ว่าจะกลัวทำไมแค่เข้าห้องน้ำครั้งก่อนเข้าไปเอาในนั้นยังไม่มีอะไรเลยและเมื่อทั้งสองกลั้นใจสู้เดินเข้าไปสำรวจห้องน้ำร้างที่เหม็นหึ่งครั้งนี้มันมีกลิ่นประหลาดลอยโชยออกมาตามลมและตั้งกับภูมิก็ต้องตกใจเนื่องจากเจอศพในห้องน้ำซึ่งนั่นเป็นศพของพี่ชายตั้งเองตั้งก็ไม่รู้หรอกว่าศพพี่ชายของเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงหรือใครเป็นคนทำแต่ที่แน่ๆพวกเราต้องทำอะไรสักอย่างกับศพและทำลายหลักฐานว่าเราเคยอยู่ที่นี่ไม่เช่นนั้นพวกเราจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยเมื่อจัดเตรียมอุปกรณ์เพียบพร้อมทั้งสองเลยมาที่สระน้ำอีกครั้งเพื่อจะมาทำลายศพแต่แล้วเมื่อมาถึงที่นี่กลับไม่เจอสิ่งใด ศพของพี่ชายไม่ได้อยู่เหมือนอย่างที่เห็นตอนกลางวันโดยเหตุนั้นภูมิเลยสั่งให้ตั้มไปทำลายรอยนิ้วมือและร่องรอยทุกสิ่งที่พวกเราเคยอยู่อาศัยส่วนภูมิก็เก็บขยะและสัมภาระต่างๆในขณะนั้นเองตั้งได้ละสายตาจากภูมิทำให้เขาเริ่มหวาดกลัวถึงแม้จะมีหน้าที่ต้องทำก็ตามและเมื่อตั้งเรียกหาภูมิภูมิกลับไม่ตอบรับตั้งเลยตัดสินใจเดินไปหากลับไม่เจอสิ่งใดนั่นก็เพราะว่ามีมือของผีกำลังบังตาเขาอยู่เวลาได้ผ่านล่วงเลยตั้งได้ลืมตาตื่นหลังจากที่นอนหลับไหลโดยมีพี่ภูมิอยู่ข้างๆสาเหตุที่ต้องตื่นเนื่องจากมีเรื่องที่ต้องทำการขโมยปืนพ่อมันก็เป็นแค่ขั้นตอนแรกที่จะทำให้พวกเขาไปสู่แผนอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือตั้งและภูมิได้วางแผนกันเพื่อจ้างมือปืนให้ไปฆ่าพ่อกับแม่ของตั้งซะนั่นก็เพื่อทรัพย์สินที่จะได้มาถ้าทุกคนในครอบครัวตายมรดกทุกสิ่งอย่างที่ดินข้าวของในบ้านพระเครื่องและอีกหลายอย่างก็จะตกเป็นของตั้งถ้าพวกพี่ไปจัดการให้ได้ผมจะให้ไปเลยล้าน 1แต่ตอนนี้ผมไม่มีให้นะหลังจากเสร็จงานผมจะขายที่ดินเลยค่อยให้พี่อีกทีตอนนี้มีแค่เงินมัดจำที่ได้มาจากการขายปืนของพ่อเมื่อพ่อไม่มีปืนมันก็ทำให้คนร้ายบุกเข้าไปในบ้านง่ายยิ่งขึ้นภูมิอยู่ในโลกมืดมานานทำให้รู้จักรุ่นพี่เหล่านี้ดีเมื่อรุ่นพี่เหล่านั้นได้รับการจ้างวานพวกเขาก็ลงมืออย่างง่ายดายเนื่องจากรู้จักลู่ทางทางเข้าออกของบ้านหลังนี้ดีและเมื่อตั้งกลับบ้านมาสิ่งที่เขาเห็นคือพ่อกับแม่นอนแน่นิ่งกลายเป็นศพเขาไม่มีน้ำตาให้กับพ่อแม่ที่ล่วงลับถึงแม้ในใจจะเศร้าปานใดเนื่องจากสิ่งที่เขาเกลียดมากที่สุดในโลกคือคนที่ร้องไห้ร้องไห้อย่างเศร้าโศกถึงแม้ความเจ็บปวดจะมีอยู่เบื้องในดูจากภายนอกแล้วไม่มีใครรู้ว่าตั้งเสียใจหรือไว้อะไรให้กับพ่อแม่หรือเปล่าภูมิที่ได้มาเห็นเลยถามตั้งว่าเป็นอะไรไหมตั้งก็บอกว่าโอเคกูอยากทำตามที่มึงเคยบอกที่ดำน้ำลงไปมึงทำพร้อมกับกูนะซึ่งภูมิก็ทำตามตั้งทั้งสองได้เปลื้องผ้าลงแม่น้ำถอนลมหายใจจนหมดปอดก่อนจะดำดิ่งและลืมตาดูโลกผ่านสายน้ำที่กำลังไหลริมและแล้วในตอนนี้ก็ได้จบลงเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย